เฮ้ยเต็มแล้วไป
เริ่มเลย
อ่ะทบทวนกติกาอีกทีนะห้ามมั่วนะเอาเป็นฮีโร่แล้วก็ห้าม เขียนชื่อแล้วก็ห้ามพิมพ์ชื่อตรงๆแค่นั้นแล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ โอเค ไป
ไม่ออกเลย
เออเฮ้ยทุกคนเราเอาฮีโร่อะไรดีวะเนี่ย อ่ะ <laughs>
นี่ ยังไงก็รู้ไอ้คำเนี้ย
อ๋อเฮ้ยโหวาดยังไงวะเนี่ยตัวเนี้ย
ฮะ
แย่แล้วสิเราไม่ใช่คนในวงการบางศัพท์นี้เราอาจจะไม่รู้แน่เลยว่ะ
อันนี้คืออะไรอะตัวอะไร
มันได้ไหมวะเนี่ย น่าจะได้แหละเนอะดูน่าดูออกเนอะ
เชี่ยวาดไม่ทัน
ไม่
วาดไม่ทัน
ไว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
วะ
นี่ตัวอะไรอ่ะ
เอ่อ
โอ้ โอ้รู้แล้ว โหนี่มันให้เวลาพิมพ์น้อยมากเลยนะตรงเนี้ย
เออบางทีพิมพ์ไม่ทัน
จริงจริง แต่ปกติ
เวลาคิด
<laughs> ยากแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผิดกติกาเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
อันนี้อะไร
โอ้โห
เราต้องเขียน
โจทย์อย่างยากอะตัวอะไรอ่ะ
เราต้องเขียนประโยคที่สื่อ
<laughs>
อันนี้ขอโทษเลย
มันไวเกินไป
มันไวเกิน มันคิดไม่ทันยังนึกฮีโร่ไม่ออกเลยเอาจริง
เออฟ้าแม่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
มันไวนะ
เออไม่ยากเกินนี่บางทีก็แบบ
อ๋ออ๋อ
<laughs> ได้ไหมเมื่อกี้พอได้ไหม เอ้า
อ่ะฮะ
ทำไมมันเป็นตัวเดิมอ่ะ ผมต้องวาดรูปเดิมอีกรอบเหรอเนี่ย
เละแน่นอน
ไม่เละ
อะไร
ตัวอะไรวะเนี่ย เอ่อ
อ๋อเกม
ไอเขียนประโยคถึงสื่อฮีโร่อะมันไม่ยากไอวาดนี่แหละ
อ๋อเขียนไม่ถูก ฮะ
What?
เชี่ยแล้วนี่ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
ฮะ อ๋อ
ตัวอะไรเนี่ย
What?
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอะเราว่าเราวาดแย่แล้วนะ ตัวอะไรวะขวานเหรอ
ดูยากมาก
อะไรอ่ะทำไมคำอธิบายมันสั้นลงเรื่อยๆอ่ะ
What? คำอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะนี่ไม่รู้แล้วตัวอะไรเนี่ยนี่ไม่รู้จริงๆอ่ะ
เขียนไม่ทันเลยได้
อ่ะ
มันวนไปวนมาอยู่สองสามตัวเนี่ยฮะ
ทำไมตัวนี้มันเยอะจังเนี่ย
เออตัวเดิมๆเยอะนั่นแหละ
เออ สรรหา ฮะ
เอ้า
อ๋อเนอะวันนี้มันก็ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยฉันโยนแน่เลย ตัวชิ้นอะไรนี่ขี้บอ
นี่มันตัวอะไรเนี่ยหัวแดงๆตัวดำๆ
บี
ใครว่าไม่ทันยอมรับมา <laughs> ใครว่าไม่ทันยอมรับมา
ไม่ทันนะตอบไม่ทัน โอ้ย
ต้องมีคนดูออกแหละ
Hello there.
โอ้ฮะ
โอ้โหนี่ยากที่สุดตั้งแต่ดูมา
เออ what the hell
อะไรอ่ะนี่ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> ตัวอะไรเนี่ย กรีน
เฮ้ย
อ่ะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
พิมพ์ไม่ทัน
ฮะ
แล้วนี่ตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไร
แตก
คือถ้าบอกว่าแบบลาก่อยแบบสับก็คือลาก่อยที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยเหรอ
แต่ แต่ ไอ้เหี้ย
ผมขอโทษนะผมนึกว่ามันคือฮีโร่อะ
ไม่ทันนะ
มาทุกคนถึงเวลาเฉลยแล้ว เรามาดูกันแบบออโต้
ลาก่อย
นี่เราเปิดดีเราเปิดดีบอกเลย
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมผมจำไม่ได้เลยว่าผมได้ตัวนี้วะ
<laughs> เราเปิดดีแต่คนวาดเราไม่เอาเลยอ่ะ
ไม่มันยังคุ้นอยู่ยังคุ้นอยู่ What
ฉันนึกไม่ออกว่าตัวอะไรเออฉันแน่ดีกว่า
ทำไมกลายเป็นฟาวเทนได้วะ
ข้ามไปกลายเป็นบ่อน้ำ
โนมันกลายเป็นตัวอื่นไปตั้งแต่ตอนแรกเลย
ทำไมกลายเป็นบ่อน้ำวะ
เอาไม่เขียนคำตอบ
เอ้าอะไรวะเนี่ยอันนี้คือพิมพ์ตอบไม่ทัน
อะไรวะรูปแอปแตกเป่ง
ใช่
จบเลยทุกคนจบเลยโยน
รูปโคตรแอปแตก
โยนกันหมดเลยตรงเนี้ยโยนทั้งขึ้นทั้งล่องเลย <laughs> จินตนาการจินตนาการวาดเอง ไอเอลไม้วาดเองใหม่เลย
อ้วน
โอ้โหก็อ้วนไปดี อ้วนก็จัดไป
อ้วน
อ้าวอ้าวโอ้โหเปลี่ยนตัวไปแล้ว
เลย
อุตส่าห์วาดกงจักรให้
บูเตอร์เฉย ลากขอ
ลากโค
ถูก
อีอย่างวะเนี่ย มีคนผิดกฎด้วยบอกชื่อฮีโร่มาเลยเออนั่นดิผิดกฎต้องแบนก่อนแบนจาก
เกี่ยวเหมือนเกี่ยวโคโค
Gartic Phone ก่อน เข้าคุกไปก่อน
เฮ้ยอันนี้ว่าสวยอยู่
โอ้โหคือมันเริ่มยังไงจบยังไงได้อย่างงี้วะเนี่ยโอ้โหอหย่างวะ
<laughs>
การยีโวป้ามึงไงล่ะ
โยนมาก
ครั้งแรกอะเพิ่งฮะ
เซฟอ๋อแอคกันสินะ
อ๋ออ่ะได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยอันนี้เห็นนานอยู่
<laughs> เปลี่ยนตัวแน่เลยอย่างเงี้ยว่าอย่างเงี้ยเปลี่ยนตัวแน่ๆอะ
ไม่เปลี่ยน
เฮ้ยไม่
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เปลี่ยน
เปลี่ยน เออนี่เนี่ยคนตั้งใจใบ้เนี่ยคืออย่างนี้เนี่ยนี่คือคนตั้งใจใบ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
อ๋อ
เอาว่าดูซีรีส์นี้จะประสบความสำเร็จว่ะ
ฉันชอบ
เนี่ย
อันนี้น่าจะเละอันนี้น่าจะเละ เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ย มีจบว่ะสงสัยมีจบ
เฮ้ยจบมา
เอ้ยเอาอ่ะ
อ้าว
เอา
ไม่ถูกเลยเนี่ย
อ้าวไม่จบ
ไม่ไม่ไม่ อันนี้มันไปต่อได้ไปต่อได้
<laughs> จบแล้วเปลี่ยน
อ๋อไม่ต่อได้
มันคืออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมันมาเป็นขวานโทรศัพท์เหมือนเดิมได้ไงอะ
ไปได้ไง
เฮ้ย
อุ้ย
what
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะจบ
เลิศเลิศ
จบว่า
ได้
เดี๋ยว
ไม่จบว่ะเลย
เดี๋ยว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 ทุกคนเดี๋ยวมีคนไม่ตอบหนึ่งคนทำไมมันวนมาเป็นตัวเดิมได้
อ๋อ
ผมว่ามันเอาคำใบ้เก่ามาให้ต่อ
ไงวะ
ใช่ใช่ใช่
แน่
โอ
ถ้าคนไม่ตอบมันจะเอา
้
อ๋อ
อันล่าสุดมา
มันก็คือเอาอันนี้มาเหรอ
ถ้าคนไม่วาดก็จะล่าสุดเหมือนกันใช่
เออ
อ๋อ โอเคโอ้ยมีตัวนี้ผ่านนะฮะหนึ่งมาดูละผ่านหนึ่ง
ผ่านแล้วเนี่ย
โอ้โหนี่ใบเริ่มยากแล้วเนี่ย
เออใบยากเลยดิ
ใช่ยากมาก
<laughs>
<laughs>
ทำไมมันกลายเป็นตัวเนี้ยแล้วมันตัวเดียวกันมะเนี่ย ดูดิแม่งโอ้โหอันนี้แม่งไปไกลแล้วอันนี้แม่งไปตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่แบบตอนแรกดูก็เป็นอินิกมาไง
อันติเรียกผีโอ้โห
เออ ว่าตีเล็บผี
เอาสองตัวนี้ยังเป็นตัวเดียวกันอยู่
โอ้โห
<laughs>
เครียดเลยพี่น้อง
ฮะ
เรียบร้อย
<laughs>
เอ้า เดี๋ยวทำไมตัวปล่อยผีแล้วมันกลายเป็นตัวนี้วะ
มันเป็น Shadow Fiend เลย
สะสมวิญญาณ
เขียน
อย่า
ยัง
เขียนไปเลย
ยังยัง ยังอยู่ในแคทอลิก
เออ
ฉันเขียนไม่ทัน
เดียวกัน
ใบแรกลึกไป
ยังมีวิญญาณอยู่ยังมีวิญญาณอยู่
เอ้าเปลี่ยนวิญญาณไปแล้วนี่ไม่ใช่แล้วเนี่ย
เออกลับมาได้ไง
เฮ้ย
เอ้าอี
เอามาเป็น EP
comeback เฉย
ห่าสุดท้ายนี่เป็นการเป็นอะไรเนี่ยนี่ตอนจบนี่เป็นตัวไหนไปแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่เรามาดูคุริโกะ
กิ่งไฟลุก
อุ้ย ผีไฟลุก
ผีไฟ
ผีไม่ลุก
แล้วผีไฟลุกนี่คือตัวไหนอะตัวเมื่อกี้เหรอ
ทิ้งอะสิ
ทิ้งกระดูกหรือเปล่า
แต่ Shadow Fiend มันก็ดูเหมือนผีไฟลุกเหมือนกันนะ
ใช่ เออ
เฮ้ยนี่คุณคิงว่ะตีคิงอันนี้ตีความเป็นคิงว่ะ
เออใช้ได้ใช้ได้
อ๋อให้เวลาตอบนี่คือตอบเป็นใบ้ๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
โอ้ผมเล่นผิด
อ๋อโอเคโอเค นี่ก็เลยผิดตอนแรก
โบนนี่ออกพิมพ์ชื่อเลย
โบน
ผมก็ผิดเหมือนกัน
ดู
โอ้ <laughs> ศิลปะเกรดสี่
เกือบ พิมพ์ไม่ทัน
ทำไมเดี๋ยวทำไมมันมาแค่กระอ่ะ
เขาได้วะ
เออ
กระแล้วกลายเป็นเอ็กได้ไงวะ
ว่าแล้วกูก็ว่าแล้วกูเห็นตัวอะไรไม่รู้เนี่ยมาจากนี่นี่เอง
เอ๊ะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยดูดิเรา
เนาะ
นี่ก็จะเซฟไม่ได้
ใบ้ปุ๊บรูปนี้ไม่เหมือนกับรูปนี้เป๊ะเลย
อ๋ออีหมูหรือป่า อ๋อ
ถือว่านะ
<laughs>
อันนี้ปั่นสุดละ
หมูมันกลายเป็นหมีไปแล้วอะ
อันนี้เริ่มที่ผีไฟลุกแม่งมาจบที่หมูถือขวานได้ยังวะ โนโซมินี่คือทำพังนะฮะกระ
อะไรวะ
โอ้ย
ไอคือโนโซมิ
โคตรไว
จะไปทุบ
ผมไปคลิปไม่ทัน
แยกร่างฟาร์ม
แยกร่างตามตำแหน่งจะได้ตายพร้อมกัน
รัฐธรรมนูญปากแตก
โอเคเปิดดีเปิดดี
ก็ได้ มันยาว
ถือพลั่ว
รู้ว่า
น่ารัก
เออใช้ได้อยู่
เออน่ารัก
ตายหนึ่งคืออะไรอ่ะ
ตายหนึ่งก็ต้อง
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ใครมันจะเดาถูก
ปอดโอ้
เอ้า
วะเนี่ย
เปลี่ยนไปแล้ว
เฮ้ย
เราควรจะจดไว้นะว่าแบบใครโยนเยอะสุดแล้วแบบบันทึกสกอร์อะไร
เออ
เนี่ยดูดิมันใกล้ตัวเดียวที่ไหนเนี่ยโอ้
เป็นฟูเฉย
ตายหนึ่งไงตายหนึ่งไงเป็นฟู
โห
โอ้ ยังจะกลับเข้ามาได้อีก
อีผีหลวกก็แบบนี้มัน
กลายเป็นดอกก็แบบ
โอ้โหไปไกลเลย
ยืนหนึ่ง
เริ่มมีโป้จบสเปกเตอร์เฉย
หลอกหลอก
โอ้โหคนนี้แบบความคิดสร้างสรรค์ดีมาก
ปัญหา เออเลิศเลิศเลิศ
เอ้า
อะ
แยกล่างตรงไหนวะเนี่ย
เอาแย่แล้วนี่ไม่ใช่สเปคแน่ๆตัวสุดท้ายนี่ไม่ใช่ดูไม่น่าใช่สเปกเตอร์ดูจากโทนสี
เป็นเด็กโอเวเฉย
ไม่ได้ใช่สเปคเลย
โอ้ย
จบแล้วจบแล้วพังตอนนี้มีคนที่ win ดูเหมือนจะเป็นคนเดียวนะตั้งแต่ดูมาเนี่ย
เซล่า
เครียดเลยว่ะ
มาดูของดิวซ่าซูมต้นไม้ทะลุป่าโอ้โหยากแล้วทีน
อ๋อทีนทีน
ทำไม จำไม่เห็นได้เลยว่าได้ตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่วาดดีวาดดีเป็นบรอกโคลี่
บล็อกโคลีทลู
บรอก
บรอก
ป่า
โคลี
โคลี่สุดๆอ่ะ
ต้นไม้เดินได้
ไอ้เหี้ยเฮ้ยตัวนี้มีสิทธิ์จบตัวนี้มีสิทธิ์จบมันแค่สีเขียวๆก็ดูออก
เออน่ารักน่ารัก
ฮะ
ปูเป็นพ่อไม้
จำไม่เห็นได้นะว่าผมได้
ออกมา
เฮ้ยตัวนี้ไปดีมาดี
เออยังเขียวๆอยู่
ตรงนี้
เอ้
กลางคืนแล้วแค่โอ้
ฮะ
โอ
า
้
I am ไม่
คือแล้วเข้ม
อะไรอ่ะ
เอง มันดูไม่ออกอะ
What the fuck
เนี่ยอุตส่าห์ลาก่อยวาดเขายังดูออกเลยโอ้โห
โอ้
โอ้โหจบเลยไอไม้โยน
จบ
ราตรีคือ
โอ้โห
แล้ว
ไม่ดี
ผมดูไม่ออกว่าตัวอะไร
เปิดมายัง
<laughs> โหอุตส่าห์คิดว่ามันจะจบแล้วนะเนี่ยอุตส่าห์คิดว่าต้นไม้นี่จะจบได้แล้วนะ อันนี้เก่งแค่กลนี่เปลี่ยนชัวร์เลย
เก่งแค่กรอ
<laughs> เปลี่ยนจริงด้วยตัวแล้วเนี่ย
ตัวอะไรวะ
อะไร
ตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้โหกะว่าจะจบนะโซเกอร์ก็ไม่จบอีกก็กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อีกโอ้โหอันนี้
กลายเป็นมา
เศร้าเลยต้นไม้
มองไม่ออกเลยว่าเป็นต้นไม้ ไป
กับระเบิด
ระเบิด
เอออันนี้ใบไม่ยาก
<laughs>
หนักวางระเบิด
เฮ้ยเนี่ยเราไม่เคยโยนเราแบบส่งต่อตลอดโอ้โห
<laughs>
เฮ้ยอันนี้ก็มีสิทธิ์จบอยู่นะอันนี้มีสิทธิ์จบอยู่
ฮะทำไมมันเหลือแค่นี้
เหมือน ของช้อปปิ้ง
ระวังตุ้ม ระวังตุ้ม ไม่เปลี่ยนไปแล้วตัวอะไรเนี่ยอีเทล่า ชอบเล่นน้ำโอ้โหระวังตุ้มกันเป็นชอบเล่นน้ำ
ชอบเล่นน้ำ <laughs> ชอบเล่นน้ำ
โอ้โหก็เป็นโมฟเฉยเลย
เรียบร้อย
มันเป็นอย่างนั้นจะให้ตอบอะไร
เรียบร้อย
อะไรวะเนี่ยอีเทล่าระวังตุ้มนี่ตัวอะไรวะเนี่ย ฉันจะกลายร่างเป็นแกนี่จะเป็นม็อบอยู่ไหมเนี่ยโอเคยัง
จะกลายเป็นแก
ยังเป็นม็อบอยู่
เป็นอยู่
ดูดเลือดแขน
เท
เริ่มเพชรที่จบด้วยม็อบ
เทล่ามันอย่างโยนอะดูดิ โอ้โหอันนี้คือแบบถ้าไม่โยนก็คือจบที่ระเบิดแล้วว่าโอ้โห
ไม่แต่ระวังตุ้มนี่มันก็ยากอยู่นะมันบางทีมันนึกไม่ออก
โอ้โหนี่คือขนาดเราคิดว่าธีมชื่อฮีโร่นี่แบบง่ายๆนะนี่แบบอะไรเท่าไหร่เนี่ย7ซีรีส์จบหนึ่งอัน จบหนึ่งอันนี่แบบมีคนไม่ตอบหนึ่งคนด้วยนะ
มาแล้วมาแล้ว นนทกแห่งโดตา
โอ้โห
โอ้โหอีเทล่า
ตัวอะไรวะ
มินิมอลจัด
โยนไหมเนี่ยนั่นไง OOMD <laughs> จบ
มันตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยอะไรวะ
แล้วอันนี้โยนแต่แรกแบบไม่ต้องดูต่อเลยดูคุริโกะนี่แบบทำเป็นโลโก้เลย
ร้อนโดนเนิร์ฟอีกแล้ว
เดี๋ยวแล้วมันจะกลายเป็นเมเดนเหรอไม่
ผมนึกว่ามันเป็น CM ไงนึกว่าเป็น CM
ไม่ได้
What is that จากรูปนี้มันกลายเป็นเมเดนได้ไงวะเนี่ย
CM ไงเห็นคำว่า
เย็นจัง
CM ไหม
เฮ้ย
เอลซ่า
What
เออมันต้องใบยากๆสิ
มันก็ยังอยู่ที่ไบเดนยาวๆเลย
แต่เมเดนก็เป็นตัวที่จบง่ายตัวหนึ่งนะ
นะ ไม่เด็ดแล้วแหละ
ใช่
อาจจะจบอาจจะจบ
จริงเบล
เอ้ยอันนี้จบที่เมเดนแต่ว่าก็ถือว่าไม่จบอยู่ดีเพราะเริ่มมาจากไลออน
แบ๊วมาก
คิวเออร์ตี้
OOMD อ๋อลืมเปลี่ยนภาษาโอ้โห
โอ้โหคนนี้เปิดมาก็โยนแล้วอะไรวะเนี่ยพี่คืออะไรวะเนี่ย
พี่
อะไรครับเนี่ย
พี่ ใช่
แบนได้ไหมเนี่ย
มี
พี่
คิวเวอร์ตี้เนี่ยสมควรโดนแบนมากลืมเปลี่ยนภาษา แล้วเนี่ยนี่คนใบ้นี่ใบ้เป็นบลูมาสเตอร์นะแต่ไอคนพิมพ์นี่พิมพ์เป็นมีโป้เฉยเลย
แอดละ ไอ้มากลับมาเป็นเหมือนเดิม
ไม่นะมันกลับมาตรงนี้อีกแล้วมันมาอย่างนี้นี่เอง
มันมาอีกแล้ว
อ้าวพิมพ์มีคนพิมพ์ชื่อ
อ้าว
พี่
ด้วย
เอาชื่อว่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้
โอ้โหนี่ไงไหนคุณลิโกะบอกศิลปะเกรดสี่ ศิลปะเกรดสี่ ประมาณนี้เหรอครับ
ฮีโร่
เลิศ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 
ฮีโร่
เอ้า
ฮีโร่
อะไรวะเนี่ยนี่คุณลิโกะโยนหรือกูสโยนวะเนี่ย
ไหนมาจากไหน
ผมว่านี่ไม่รู้จะบอกว่าใครโยนเหมือนกันเนี่ยโอ้โหโอ้โหจากมีโป้แม่งกลายเป็นอะไรวะเนี่ยจะเหมือนสเวนก็ไม่เชิง
ดีเค
เอาแม่งเป็นดราก้อนไนท์ไปแล้วนี่หว่า
เออเป็นดีเคไปละ
เอ้า
โอ้โหเห็นละไอตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย
เราว่าตอนจบแม่งไม่ใช่ดราก้อนไนท์แล้ววะ
จินตนาการล้ำเลิศ
สุดยอด
โอ้โหจบเลย นี่ศิลปะเกรดสี่นี่ดูคนตอบฮีโร่ ขอบคุณ
ฮีโร่
กูสโยนใช่ไหมอันนี้กูสโยน
เยี่ยม
เฮ้ยนี่เปิดดีเปิดดี
ตอนนี้ สองหวนตัวเดียว
โอ้
โอ้โหมาแล้วศิลปะเกรดสี่โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ผมบอกเลย
มังกรเป็นเส้นเลย เฮ้ยพิมพ์ชื่อเลยเขารู้ด้วย
อันนี้ผมบอกเลยผมนึกหน้าฮีโร่ไม่ออกเว้ย
ไม่เป็นครั้งแรกก็ไม่รู้ไง
ผมนึกหน้าฮีโร่ไม่ออกเว้ยอันเนี้ย
ไม่พิมพ์จากกิโลวาดเป็นใจโลคอปเตอร์
ไม่
ไอ้ดิวซาซุม
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
ทำไมจากโลกปืน
อัน นี้ยอมรับโทษเลยผมนึกหน้าจากฮีโร่ไม่ออกเว้ยตอนนั้นอะไอ้เหี้ยสมองโคตรตันเลย
โอ้ my god
กลายเป็นที่ได้ไงวะ
ก็กลายเป็นเทสที่
กลายเป็น
แล้วแม่งเครื่องบินแกเป็นโลคิกี้คืออะไรวะเนี่ย แล้วกลับมาที่เราถึงว่าเราได้วาดไอ้นี่แม่งหลายรอบชิเป้งเลย เอ้าแล้วทำไมไม่ตอบมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอโทษที่คือที่เล่นครั้งแรกไง
หุยเรื่องเหมือนนะ
เท่ว่ะ
นี่เปิดเล็บวาดมาเนี่ย
ลิ้น
ผี
ขอโทษท่านอาจารย์
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ฮะ
อันนี้เป็นหนึ่งในอันที่แบบโยนมาก
อืม
โยนจริงโยนทุกคน
โยน โยนกันหมด
อ้าว
อ้าว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยคุณเป็นคนแรกโอ้โหอย่างยาก นักยิงอะไรไงจบละจบตั้งแต่แรกละโยนตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
ไปละ สไนเปอร์
เนี่ย sniper
เขากลายเป็น sniper
sniper กูมา
sniper กลายเป็น Clock
มองไม่ออกจริง
ไม่นี่มัน Clockwerk เหรอ
โยนตะขอดึงมากินเอาจ้า
โอ๊
แล้วไม่ก็กลายเป็นปัด
ย
บูเจอร์มาจากไหน
ไม่นะ
กลับไปกลับไป
มันกลับไม่ได้แล้ว
อ่ะ เท่ว่ะ
นี่อันนี้ก่อยโยนนะ
ๆตัวสีเขียว
เฮ้ยเฮ้ยคุณนิโกะวาดอันนี้ใช้ได้อยู่
น่ารักอ่ะ
ดูแม่งเริ่มจากอะไรวะเนี่ยโอ้โหอันนี้โอ้โหไปไกลมากเลย
ถูก
ก็ไม่เปิดไม่มาไปเปิดขนาดนั้น
โยนสุดก็จะกิโลแล้ว
เอออย่าขยี้เรา จำหน้าใจฮิโร่ไม่ได้
เฮ้ย อันนี้ของผมเองครับผมเขียนโจทย์ผิด
อะไรคือเดโกะอะ
เอา
อีกกู
เนี่ยงงเลย
เฮ้ยแล้วคุณวาดเป็นตัวอะไรวะเนี่ย นี่ตัวอะไร อะ
What the fuck
นึกไม่ออก
เอาจริงๆนะจะวาดหน้ามิปโป
เอ้าโอ้โหอันนี้ไปไกลเลยอันนี้เป็น
ทำไมคุณ
โอ้โหอันนี้เท่า
โยน
ว่างรัว
ที่ดูมาอันนี้ยากที่สุด
อย่างวะ
เมาส์สีแดง
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้แม่งไปเหมือนเล่นคนละจักรวาลอ่ะเฮ้ยแม่งมาจบที่บาซิเกอร์ได้ว่ะ
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โหไม่น่าเชื่อมันเข้า
เฮ้ยเป็นไปได้
เฮ้ย
มาสู่ฮีโร่ได้
ฉันมันเก่งว่ะแก
เอาเวรกรรมแต่บาซิเกอร์แม่งเปลี่ยนเป็นอนิเมะละ อ๋อรู้แล้วตัวอะไรไม่คืออนิเมะนี่เอง
เอาแล้วนี่ ultimate หรือนี่
โอ้ย
หล่อนไม่เห็นเลือดหรือไง
ดูไม่ออกเลยรูปเนี้ยรูปนี้แม่งอย่างยากอ่ะ อันนี้มันเกินไปว่ะซีรีส์นี้มันเกินไปมากโอ้โหแม่งเปลี่ยนทุกแม่งไม่มีตัวไหนซ้ำตัวไหนถูกเลยอะ
ฉันอุตส่าห์โยงกลับเป็นเลือดสาด
กลมๆใสๆเฮ้ยอันนี้อาจจะจบอันนี้อาจจะจบ
เฮ้ยอันนี้อาจจะจบอ่ะเพราะยังมีหลายๆรูป
เอออันนี้จำได้อยู่
แรก
อันนี้มีสิทธิ์จบสูงอยู่
มันก็คล้ายๆกันทุกคนปะ
เอา
เพชร
เฮ้ยจบอยู่จบอยู่
เพชรมันคืออะไรอ่ะ
นี่ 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 นี่ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อ
เฮ้ยเอาว่าเราจะมีตัวที่จบแบบ
มันวาดง่ายมันวาดง่ายไปเลยใจ
ไม่ผม spoil ได้เลยนะอันเนี้ยบอกเลยมันไม่จบ
เราจะมีตัวจบตัวที่สองว้ายแล้วก็เป็นอันเดอร์ลอดมาแล้ว
มันมาฟาดตรงอันตินี่แหละ
เออว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันกลับมาตัวเดิมได้ไงเนี่ย
เออว่ะ มันกลับมาได้
เฮ้ยแล้วมัน
กลับมา
เฮ้ย
กลับมาได้ยังไงเนี่ย
ได้
เฮ้ยคุริโกะ
ๆไม่น่าเชื่อ
MVP
เฮ้ยมันจบ
เพราะว่าคนก่อนหน้านั้นนะเขา empty ไงมันก็เลยดึงอันบนลงมา
จริงจริง
วิวอะฮะ
ฮะ นี่ไงไม่จบเพราะแม่งเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
อะไรอ่ะทำไมมันกลายเป็นอันเนี้ย
เทล่า ทำไมเทล่าเป็นคนอย่างนี้
อะไรคือมันหยุดมองไม่ได้คืออะไร
เอา BO วิบไงหยุดมองไม่ได้
แล้วสรุปเราจะถือว่าอันนี้จบไหมเนี่ย
ทำไมเทล่าเป็นคนอย่างนี้
ถือว่าจบไหมเนี่ย
ไม่รู้
เหมือนจะจบก็ไม่จบอ่ะ
เฮ้ยอย่างน้อยก็ถือว่าดีถือว่าดี ถือว่าดีแต่ไม่ 100% แม่งมี
เทล่าโยน
Underlord หลุดมาตัวหนึ่ง อ้าวนี่พิมพ์ชื่อเฉย
มิสเตอร์สแน็ค ตาแรกแหละ
เอ้ยนี่เราไม่โยนเราไม่โยน
อุ๊ยเทล่า
แต่เกิน90
เทล่า
ช่วยด้วย เฮ้ยยังมีมั้งอยู่ยังมีมั้งอยู่
ยังอยู่ในธีมเดิม
เฮ้ยไปจบไหมเนี่ย
เริ่มเพี้ยนละเริ่มเพี้ยนละ
จะเป็นไลออนแน่เลย
<laughs> ยัง
เออ
โอ้ยปล่อยว่างปล่อยว่าง
เฮ้ยเฮ้ยไปได้อยู่ไปได้อยู่
เออยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
เฮ้ยจบเหรอเนี่ยอันนี้จบเหรอ เฮ้ยอันนี้จบว่ะอันนี้ก็จบว่ะ เฮ้ยคนนี้ว่าสวยด้วย
โอ้
มีภาพปิดตาด้วยคนนี้
อันนี้ชัดเจน
<laughs> ไม่นะ
โอ้ อยู่
ไม่
เฟล
ได้
นะ
โอ้ยเกือบจบแล้ว
ไม่จบ โอ้ย
โอ้ตาจะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่จบโอ้โหตกม้าตายว่ะ
โอเคสรุปผลประกอบการนะครับทุกคน14คนจบ1ด้วยซ้ำจริง <laughs> จบ2คน
เลิศเลิศ
แล้วอันที่จบนี่คือแบบมีปล่อยว่างทั้งคู่เลยด้วยนะ <laughs>
ตัวเย็นเลย
เกียรติที่หาทำ
น้ำกับพุ่ง <laughs> คือชงมาอย่างดีชงมาอย่างดีเลยนี่
ไฮโลอัมมา
ตอนจบไม่อะไรเนี่ย
ไฮโลอัมมา
ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะแล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ